เอานะครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม อยู่กับรายการ มิสเตอร์ ไอ ซี จี เอช นะครับอ่า ช่วงนี้ที่ผมหายไปนานก็ติดเรื่องเรียนนั่นแหละนะใช่ป่ะ โอเคนะครับวันนี้เรามาเล่นเกมอ่าอะไรนะ Ranger Clay ไม่ไม่รู้แล้วครับวันนี้จะทำอะไรก็นั่นแหละเลยเปื่อย เข้ากิเลสเข้ากิวแป๊บอ่า ช่วงนี้ที่อ่าช่วงนี้ผมหายไปเพราะว่าผมติดเรื่องเรียนนะครับเพราะ ช่วงหลังจากสอบนี้ผมต้องทำงานเยอะแยะเลยนะไม่ค่อยว่าง นะครับ อ่า ช่วงนี้ก็ดูผมแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ถ้ามีเวลาว่างจะอัดแบบยี่สิบชั่วโมงเต็มทุย จะ live stream สดให้ดูนะครับ นะวันนี้จะมาทำอะไรก็ นั่นแหละ เข้านี่เลย stage พิเศษนะครับ ผมจะมาเล่นอันนี้นะ ผมอยากได้ตัวนี้มาก ไหนวะ เออผมอยากให้ฮันนี่นะครับผม ก็ฮันนี่ผมไม่เคยได้เลยนะ ถ้าดาอุลต้านี่จะดีมากเลยครับ นะ ก็ ตัวที่ผมจับได้เมื่อวานนะครับเป็นบาวที่ขี่รถเนี่ยนะเห็นปะเมื่อกี้ เป็นเมื่อกี้เลยนะครับผม นะ ผมผมจะปล่อยมันเล่นอัตโนมัตินะ นี่นะครับดูครับ นี่ครับทีมผมเนี่ยตัวนี้ครับที่ผมจิ้มเนี่ยผมได้มาใหม่ครับ ได้มาเมื่อสองสามวันที่แล้วนะ กากจังว่ากู แค่ไหนก็ได้อย่างนั้นล่ะเออเออเออเอา เอาดิ ผมว่าผมแพ้แน่เลยว่ะ ไม่แล้ว ตัวแทงห่วงไปแล้วผมชอบเรียกว่าตัวนี้ตัวแทงนะ นะครับผม โอ้เยอะไปแล้วโอ้ย ผมว่าผมแพ้แน่เลย ไม่หรอก โอ้โอ้ตายแพ้นั่นไงไม่ มันไม่มีเครื่องนี่มันช่วยไม่ได้เลย ขอใหม่นะครับ ทำไมแต่ก่อนกูไม่แพ้ทำไมตอนนี้กูแพ้ ขอสองอันนี้ก็พอแล้วผมเพราะว่า ตอนนี้หลักนะ ไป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  เอาต่อ โอเคตัวตีป้อมก็มานะครับ เนี่ยถ้าตัวตีป้อมจะดีมากเลย ผมว่าผมว่าต้องอัปเกรดด้วยนะ โอเค ให้มันเต็มไปเลย โอเคเต็มแล้วทีนี้จะได้ เสกตัวมาเยอะๆ เอาตัวรถนี่ออกมาดูหน่อยซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง มาปุ๊บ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  นะตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่ โอ้โห บอมแตกพอดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อ แม่ฮันนี่ ผมว่าผมไปช่วยแซลลี่ดีกว่า นะ ไปช่วยแซลลี่ดีกว่านะครับ นะจ๊ะ คนดีของพี่ อ่าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับ request มาได้นะครับ ก็ อยากจะให้ คนผู้ชมเนี่ย request มาให้ผมก่อนนะ ไม่ request ผมไม่ทำนะ จะมาขอไม่ได้นะ อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะไม่เคยรู้จักเลยบราวเหรอบราวอุลต้า ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักเอ้ยไม่เคยไม่เคยไม่รู้จักดิ ไม่เคยเห็นมาก่อน ตัวแมวนี่ก็ดีเหมือนกันนะ ตัวต่อไปนะครับผมที่ผมจะเสกออกมา ผมอยากลองดูว่าตัวนี้จะตีแรงไหมนะครับ ถ้าตีไม่แรงนี่ปวดหัวเลย ท่านี้มันทำให้ประสิทธิภาพ การตีเพิ่มขึ้นกันล่ะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม อ่า ช่วงนี้ที่ ช่วงนี้นะครับอีเวนต์ใหม่ของอ่า LINE Rangers นี่ก็เข้ามานะครับ เขาให้โหวตใช่ไหมว่าจะให้เลือกตัวอะไร ผมเลือกมงนะครับ ฮันนี่ผมก็อยากได้แหละแต่ผมเลือกมงดีกว่า มงกะอะไรไม่รู้นะครับ จำไม่ได้ โอเคเรียบร้อย ใช้ได้อยู่นะครับ โอเคเรียบร้อย ได้รวมมาตระนะครับผม อะไรเนี่ย What สว่านเลเซอร์อเนกประสงค์เพิ่ม เอ็ก พี ของผู้ใช้ โอ้ก็ดี เอ็ก พี น้อยอยู่ ช่วงนี้ขึ้นน้อยมากเลย อี เอ็ก พี เนี่ย อืม อ้าวมีตัว ตัวใหม่ด้วยนะครับ บาวผู้หญิงบาวที่ใส่ชุดเป็นผู้หญิงอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นยังไง คือมันแค่โยนโทรศัพท์ไปอะ damage ไม่รู้จะแรงหรือเปล่า แต่บาวนี่แรงจริง บาวอุลตร้าเนี่ยที่ผมมี เนี่ยตัวเนี้ย ที่ผมมีเนี่ย นะครับผม ตีไปเรื่อยครับจนกว่าเอ่อ จะไปช่วยจะไปอีกด่านหนึ่งได้ครับ ไปอีกด่านหนึ่งได้แล้วก็ค่อย ตัด part นะครับ ถ้าช่วยซารี่มานี่ได้ตัวซารี่เลยป่ะครับผมไม่แน่ใจ ถ้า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 มันได้เลยเออผมก็จะเอา เมื่อไหร่มันจะแตกมันให้ป้อมเนี่ย มันแตกทีเซ่ อย่าเพิ่งแตกเออแล้วค่อยแตกทีหลัง อืม ก็ใช้ได้อยู่นะครับตัวพวกนี้ ตัวนกมันไม่รู้จะถึกไปไหน โอเคเรียบร้อย ฮะให้แค่เนี้ย ทำยังไงครับถึงจะให้ อี พี มันขึ้นไวๆครับ ต้องซื้อตรงนี้เปล่าครับ อ่า โอ้โห เนี่ย อี พี เนี่ยต้องซื้อเปล่าครับ ถ้าถ้าซื้อบอกผมด้วยนะ โอเคซื้อก็ซื้อใช้ไปก่อนนะครับ เพราะว่า อี พี คือยิ่งเพิ่มไว้ยิ่งดีใช่ไหม ผมรู้ โอเค ยืมเพื่อนไป อ่าขนนกจะหมดแล้วอ่ะ ให้ขอเพื่อนดีกว่า โอ้เฮ้ย ตัวใหม่เหรอ บาวอ่ะไอ้โคนี่อ่างอาบน้ำเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ตัวอะไรครับผมไม่เคยผมไม่ได้เล่น ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับ มีตัวช้างด้วยเหรอเอ้ยไม่ใช่ช้างนี่ เดี๋ยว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  ว่าแล้วมันถือหน้ากากมาทำไม ผมว่าผมแพ้แน่เลยวะ เอาตัวแทงเราออกมาเร็วๆ โอเคได้แล้วได้อยู่ได้อยู่ ยอ โอเคโอเคโอเคเอามาสองตัวเลย ฝั่งมันเยอะกว่า โอเคมารถมาแล้วบึ้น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 แป๊ะเดือดแหนม <laughs> ต่อไปขอตัวนี้ละกันนะครับ ยิงแม่งเลยรำคาญ ตัวรถตัวรถลงมาเร็ว ปืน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  ให้พร้อมกันเลย แค่เข้าหลังเข้าหน้ามันไม่มันไม่พร้อมกันแค่นั้นเอง เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอเค โอเค ผมอยากได้เนี่ยมิขู่อ่ะมีไหมมิขู่อ่ะ ฮ่าฮ่า มีเยอะแล้วเนาะมิขู่อ่ะ มิขู่นะมิขู่มิขู่มิขู่ มันน่าจะมีเหมือนเกมพวก ไอ้นี่เนาะ อ๋ออะไรเนี่ยโอเคไม่เกี่ยวกันนะครับ มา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 ต่อต่อต่อ เย่ ได้อยู่เปล่า ได้อยู่ป่ะ แค่นี้เพื่อ อ่า นะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบก็กดไลค์ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แชร์สามารถแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะ นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย